ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาพ่อตู้แม่ตู้ทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับมื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆนะครับมาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็นยำสะไบนางนะครับ ใส่พริกแห้งนะครับ ผมบ่ได้อั่นใส่พริกผง ผมลืมครับ ขออภัยอีหลี ใส่แต่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสครับ แล้วก็ใส่หอมแดง ได้สะไบนางมาจากร้านค้านะครับ แนวแกล้มก็สิมีนี่ครับ กระเทียม หัวหอม บักกอก บักหุ่งนะบรรยากาศมื้อนี้ก็ค่ำๆมาค่ำคักค่ำแหน่อีหลีมื้อนี้ขออภัยนะครับถ้าภาพบ่ชัด บรรยากาศข้างหลังก็อยู่สวนหลังบ้านนะครับ เสียงตลาดนัดเสียงเพลงหยังเสียงมันดังก็ขออภัยอีหลีข้าวเหนียวบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ จนได้จุดยากันยุงนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ อยากยำสะไบนางกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับคำแรกผมขอเอาเข้าคุ้ยครับ กรุบดีครับยำสะไบนางอ่ะนัวเผ็ดแซ่บบักเขือหาบ่ทันครับใหญ่บ่ทันเด้อบักเขือมาเลยครับพี่น้องครับยำสะไบนางใส่พริกแห้งนำกัน แก้มบักกอกส้มๆพร้อมครับ นี่ครับบักกอก เหลืองๆครับอุ้ยเป็นแต่ส้มอีหลี ส้มฝาดแล้วก็หวานครับกอกอ่ะ อืม ส่วงเลยครับ ผมว่า ใส่แทนพริกผงมันก็เผ็ดอยู่เดะครับพริกแห้งน่ะ เผ็ดกว่าพริกผงอีกครับ แห่นทั้งในครับ เอามายำก็แซ่บอีกแบบหนึ่งนะครับ จุแซ่บจุก็ แซ่บอีกแบบหนึ่ง มันก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ ผู้ใดมักจั่งใดก็เฮ็ดกินจั่งซั้นล่ะ เสียงเพลงจากตลาดนัดครับเพิ่นมา จันทร์ พุธ ศุกร์ อังคาร เบิ่งคลิปผมไปพร้อมครับฟังเพลงจากตลาดนัดไปพร้อม มื้อนี้อะ บรรยากาศก็ เริ่มเข้าหน้าหนาวครับช่วงเช้าก็ดิบ่ายบ่ายฮอดแลงก็โอ้ยเอาคักเอาแน่ ยุงก็เริ่มหลายครับ ยากันยุงก็เอาบ่อยู่แล้ว ยำสะไบนางก็อู้ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่นะครับ มื้อนี้ ถ้าว่าพี่น้องนะครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ